สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับวันนี้ตอนพิเศษมากๆผมได้มารับเชิญนะครับมาในงานเปิดตัว Huawei P9 แล้วก็ P9 Plus ครับซึ่งแน่นอนว่าในงานวันนี้นะครับมี partition แบ่งเอาไว้เป็นส่วนๆเนี่ยให้เราได้เดินเล่นและดูคุณสมบัติเด่นๆของ Huawei P9 และ P9 Plus อย่างแน่นอนก็คือเรื่องของการถ่ายรูปนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดินตามผมไปเลยนี่นะครับเขาก็จะมีภาพถ่ายนี่นะครับมาโชว์ไว้ในงานด้วยนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นคุณสมบัติเด่นอันนึงก็คือเรื่องของการถ่ายภาพแบบขาวดำนะเพราะว่าเขาใช้เลนส์ที่เรียกว่าไลกาเขาก็คือคุณสมบัติในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างภาพที่มันจะสวยมากแล้วดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยเดี๋ยวเดินตามผมไปเรื่อยๆนะโอเคมาที่ partition นี้ดีกว่า partition นี้เขาจะเซตไว้ให้เหมือนกับเป็นฉากให้เราถ่ายรูปด้วยนะฮะแล้วก็มีตัว P9 ไว้ให้เราถ่ายรูปด้วยนะฮะโอเค ขออนุญาตนะครับนี่
มาดูลักษณะภายนอกของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้เน้นมากๆนะครับ ฝาหลังตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยพร้อมกับปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งแบบว่าสแกนแบบลึกชัดได้ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าเน้นในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือได้รวดเร็วนะฮะ ส่วนกล้องหลังก็มา 2 ชุดนะครับ ตัวหนึ่งถ่ายแบบปกติ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะถ่ายแบบขาวดำครับ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับ USB ที่เป็น Type C นะครับ สามารถที่จะเสียบได้ทุกมุมเลยนะ ไม่ต้องแบบว่าด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องและก็ปุ่มปรับระดับเสียงนั่นเองฮะ ตัวนี้ฝาหลังเนี่ยไม่สามารถถอดได้นะครับ รวมถึงแบตเตอรี่ด้วยที่เป็นแบตเตอรี่ขนาด 3,000 มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับ หน้าจอตัวนี้ 5.2 นิ้วเป็น JDI IPS นะครับ ขนาดเป็นแบบ Full HD ครับ และกระจกตัวนี้เป็น 2.5D ด้วยนะครับ ทำให้เกิดเห็นว่ามันโค้งมนและสวยงามมากๆทีเดียวฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Emotion UI นะครับ หรือว่าระบบปฏิบัติการที่ครอบอยู่บนตัว Android เวอร์ชัน6.0 ครับ เราเข้าไปดูในส่วนของการ setting กันบ้างนะครับ แน่นอนครับตัวนี้ROM ให้มาอยู่ที่ 32 GB นะครับ ส่วน RAM เนี่ยอยู่ที่3 GB ครับ จริงๆเนี่ยในต่างประเทศมีมาด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ RAM 4 กับ RAM 3 ตัวนี้ที่เขามาขายคือ RAM 3 นะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยครับตัวนี้เป็นชิปเซ็ตของตัวคิริน 955 นะครับ ที่ความเร็วสูงสุด 2.5 GHz ครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น P9 หรือ P9 Plus เนี่ยใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่า RAM เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ RAM ของ P9 Plus เนี่ยจะอยู่ที่4 GB นั่นเองครับ สำหรับตัว P9 Plus ตัวนี้นะครับ หน้าจอจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ อยู่ที่ 5.5 นิ้ว เป็นแบบ Full HD เป็น Super AMOLED นะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ความแตกต่างหลักๆ ก็คือเรื่องของหน้าจอเนี่ยแหละครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย หน้าจอใหญ่ขึ้นก็เลยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 3,400 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดที่เป็นตัว Nano SIM ได้ 2 ซิมด้วยกัน แล้วก็เพิ่ม Memory Card ได้นะครับ เพิ่มได้สูงสุดถึง 64 GB นั่นเองครับ ตัวที่เป็นตัว P9 Plus เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าฝาหลังเนี่ยนะจะมีแบบเหมือนกับลายขนแมวต่างๆนะครับทำให้ดูเนี่ยนะครับ วัสดุต่างๆเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะพรีเมียมมากๆทีเดียวครับ ผมเองเนี่ยนะครับมาในงานวันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหหลังจากที่จับแล้วเนี่ยนะครับรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ย Huawei เนี่ยทำตลาดอย่างรุนแรงมากๆทีเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะมีโฆษณาที่เป็นแบบใช้พรีเซนเตอร์จากต่างประเทศด้วยนะครับน่าจะเข้ามาประมาณสักช่วงวันที่ 17 นะฮะที่เขาจะออกโฆษณาตัวนั้นนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของกล้องกันดีกว่า
โอเค แล้วตอนนี้ที่ผมถืออยู่ก็คือตัว Huawei P9 นะครับ คุณสมบัติเด่น ณ จุดตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรา set up ในเรื่องของการถ่ายภาพนะฮะโอเค แน่นอนครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์ที่เป็นเลนส์ไลกา2เลนส์ด้วยกันนะครับ ตัวหนึ่งเก็บภาพสี อีกตัวหนึ่งเก็บภาพขาวดำครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคุณภาพภาพกันดีกว่า ปั๊บเข้าไปที่เมนูกล้องเลยนะฮะ หลักๆก็คือเราเลื่อนไปทางซ้ายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็มีโหมดที่เป็น photo นะครับโหมดที่เป็น photo monochrome beauty video HDR ต่างๆ เยอะแยะมากมาย Live Painting นะฮะซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นๆของตัวกล้องของ Huawei เขาอยู่แล้วผมเลือกที่เป็นแบบ photo ธรรมดาก่อนนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีรูรับแสงเรื่องฟิลเตอร์นะครับ เรื่องของแฟลชนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปดูเรื่อง speed shutter ของเขานะครับ ปั๊บ นี่ภาพได้ออกมา ขยาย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  สวยงามมากนะฮะ โอเค เราลองซูมภาพไปใกล้ๆ ครับดูนะครับ นี่นะครับ ภาพออกมา คราวนี้ไปดูในส่วนของ รูรับแสงกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ในเรื่องคุณสมบัติในเรื่องของหน้าชัดหลังเบลออะไรต่างๆนะเราเลือกจุดได้เลย สมมติเราจะเอาจุดตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ดันค่า f ได้นะครับ ค่า f ต่ำๆมันก็จะทำให้ฉากหลังเนี่ยเบลอเลย ต่ำสุดก็คือ 0.95 เนี่ยนะครับ ลองถ่ายรูปมาดูนะ โอเค ครับ มาดูภาพที่ได้ออกมาเห็นไหมครับ ก็จะเห็นภาพที่เป็นตรงนี้ก็คือจะเป็นชัดๆนะ แล้วก็จะข้างหลังจะเป็นเบลอแบบ เบลอสวยเลยนะครับ อันนี้ค่า f อยู่ที่ 0.95 นะครับ ออกจากในส่วนของการตั้งรูรับแสงนะครับ มาดูในส่วนของฟิลเตอร์กันบ้างนะครับ ฟิลเตอร์ของเขาก็จะมีให้เลือกหลายอันเลยทั้งแบบสีแบบว่าเท่ๆนะสีออกขาวดำนี้สีดำขาวดำจากฟิลเตอร์เนาะ ภาพก็จะออกมาด้านๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ใครเนี่ย <laughs> โอเค ถ้าสมมุติเราอยากจะ ใช้เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนกับ ขาวดำแบบ ใช้ในคุณสมบัติของเลนส์ไลกานี่นะครับ ก็ต้องเข้ามาเลือกในส่วนของ monochrome แบบนี้นะครับ อันนี้โอเค speed shutter มันสูงอยู่ผมตั้งไป auto นะครับ โอเคนี่นะครับ ลองถ่ายรูปออกมานะฮะ ชูแวบนี่นะครับ เห็นไหมครับภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นขาวดำอีกแบบซึ่งมันได้จากคุณสมบัติของตัวเลนส์นะแตกต่างจากที่เราใช้จากฟิลเตอร์นะครับคุณภาพของภาพมันจะแบบ สวยเอาเป็นว่าเท่มีแนวทางเป็นออกแนว art art นะครับ โอเคเอาประมาณนี้ข้างล่างก็จะมีให้เลือกนะ ISO นะครับ ISO นี่ดันได้สูงสุดถึง 3,200 เลยนะครับในส่วนของ Speed Shutter ก็ตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ auto ก่อนนะครับ ครับแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะลองถ่ายแบบเซลฟี่ดูนะครับ เอาละ เซลฟี่นะครับโอเคนี่หน้าผมนะครับ ปรับระดับความเย็นโอเคอันนี้เป็นแบบว่าเนียนสุดๆอันหน่อยนึง ครับและนี่คือบรรยากาศในงานเปิดตัวของ Huawei P9 แล้วก็ P9 Plus นะครับซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นที่เน้นมากๆในงานนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพในเรื่องของดีไซน์และในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับตัวชิปเซ็ตของเขาและก็แรมของเขาและที่สำคัญที่สุดนะครับเปิดตัวมาวันนี้เนี่ยราคาเนี่ยโอ้โหคิดว่าไม่แพงนะครับสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ 16,900 กับตัว P9 และก็ P9 Plus ที่อยู่ที่ 21,900 บาทนะครับแน่นอนว่าชาว Bump Up ทุกคนนะครับรอได้เลยเดี๋ยวผมจะต้องเอา 2 ตัวนี้มารีวิวอย่างแน่นอนครับวันนี้ลากันไปก่อนครับที่บรรยากาศแบบนี้เนี่ยเสียดายเมื่อกี้ตามไปหาอนันดาไม่ทันนะโอ้โหไม่ทันโอเควันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่กับ Bump Up IT ได้ในตอนหน้าสวัสดีครับ